กลับมากับบูธ Adelin Thailand นะครับ วันนี้ก็คือจะเป็นด้านของ Accessory ก็จะมาด้วยของแบรนด์ Adelin Thailand นะครับผมเรียกว่าจะมีสินค้าตัวอย่างแล้วก็นำมาจัดจำหน่ายในราคาพิเศษในงานด้วยนะครับผมเรียกว่าเป็น สินค้าของตกแต่งพวกมือคลัตช์มือเบรก มีกระปุกเบรกมีพวก เป็นของแต่งด้าน ระบบความปลอดภัยนะครับผมซึ่งจิ๊ดจะมีแคตตาล็อกนะครับผมตั้งแต่หลัก 1,500 เป็นต้นไปจนถึงระดับสูงสุดคือ 3,500 นะครับ จะเป็นพวกปั๊มดิสเบรกบนปั๊มดิสเบรกล่าง มีมือคลัตช์แล้วก็ประกับ มีสายถักดิสเบรกด้วยนะครับ มีผ้าเบรกด้วย มีก้านคลัตช์อะไรเสริมตกแต่งต่างๆนะครับ เรียกว่าถ้าเกิดใครสนใจนะครับผมวันนี้อยากจะเข้ามาดูกันมาดูได้เลยนะครับ เรียกว่าเป็นสินค้าที่ราคาไม่แรงแล้วก็จับต้องถึงได้นะครับ แล้วก็ดูสิครับผมว่าของสวยงามมากๆเลยนะครับ เรียกว่าเป็นของที่แบบน่าใช้งานแล้วก็ สำหรับคนที่ชอบ ตกแต่งรถนะครับผมให้สวยงาม เรียกว่าเป็นสินค้าที่จับต้องถึงง่าย แล้วก็มีความปลอดภัยสูงนะครับผม แล้วก็ที่นี่รับประกันงานสินค้าแต่ละตัวก็คือครบ 1 ปีพอดีเลยนะ เรียกว่าถ้าเกิดใช้มีปัญหาอะไรเนี่ยก็สามารถที่จะ เกิดปัญหาก็ไป ลองเอาเคลมแล้วก็ใบเสร็จไปลองเทียบเคลมกันดูได้นะครับ สนใจสามารถติดต่อ Adelin Thailand หรือไม่ก็พนมเรซซิ่งได้เลยนะครับ เรียกว่าเป็นทางฝั่งพนมเรซซิ่งมาออกบูธเองเลยนะครับ วันนี้ อันนี้ก็จะให้ดูชมสายดิสเบรกสายดิสเบรกสวยมากจริงๆนะสวยกว่าในกล้องแน่นอนครับจิ๊บไปดูมาแล้วสวยมากจริงๆครับผม แล้วของในตู้ก็จะมีพวกเรื่องของเป็นตู้ปลาต่างๆ มีสายดิสเบรกมีตัวกระทุงข้างมีโช้คด้วยนะครับผมเรียกว่าของสวยงามมากๆเลยยังไงก็อย่าลืมมาดูกันนะครับผมมาลองดูมาลองสอบถามกันได้นะครับผมขอบคุณครับ